สวัสดีครับ เรื่องทำบุญเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่กับคนไทยมานานเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อช่วงหลังๆนี่น่าห่วงเหมือนกัน คือมิจฉาชีพเอาเรื่องความศรัทธามาใช้หลอกลวงกันเยอะขึ้น วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ กลโกงชวนทำบุญออนไลน์เนี่ยมาดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องรู้เท่าทันบ้าง
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าดูจากข้อมูลเอ่อที่เขาแจ้งความออนไลน์กันเข้ามาที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ย จะเห็นเลยว่าคดีหลอกให้ทำบุญออนไลน์นี่มีทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ไม่น้อยเลยนะคะ มันชัดเจนว่ามิจฉาชีพกำลังใช้ช่องทางนี้เยอะจริง ๆ
โอ้ มีทุกวันเลยเหรอครับ น่าตกใจนะเนี่ย เรื่องดีๆ แท้ๆ กลายเป็นเครื่องมือไปซะได้แล้ว แล้ว แล้วปกติเขาใช้วิธีไหนเข้ามาหลอกเหยื่อครับ เท่าที่เรารวบรวมข้อมูลมา
ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็คือจะสร้างเรื่องขึ้นมาค่ะ อ้างว่าเป็นโครงการทำบุญตามโอกาสพิเศษต่างๆ อย่างทำบุญวันเกิด หรือว่าทำบุญกับวัด กับมูลนิธิ หรือแม้จะชวนบริจาคช่วยสัตว์ป่วย สัตว์พิการก็มีค่ะ ที่น่าสังเกตมากๆ คือ มักจะมีข้อเสนอแปลกๆ ที่ฟังดูดีเกินจริงพ่วงมาด้วยเสมอ
ข้อเสนอที่ว่านี่หมายถึงพวกทำบุญแล้วได้เงินคืน หรือว่าได้ลุ้นรางวัลใหญ่ๆ อย่าง iPhone อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ เหมือนเอาบุญมาบังหน้าแต่จริง ๆ ใช้ความโลภล่อ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วที่น่ากลัวกว่าคือ บางทีเนี่ยมิจฉาชีพเขาอาจจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยนะคะ เช่น ชื่อนามสกุลหรือวันเกิด ซึ่งข้อมูลพวกนี้อาจจะหลุดมาจากที่อื่น แล้วเขาก็เอามาใช้สร้างความน่าเชื่อถือทำให้ดูเหมือนรู้จักเราจริง ๆ เหยื่อก็จะเอ่อตายใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็จะติดต่อมาหลายทางเลยค่ะ ทั้งโซเชียล ทั้งไลน์บางทีก็อ้างตัวเป็นตัวแทนองค์กร หรือหนักๆหน่อยก็แอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐเลยก็มีค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่โพสต์ลอยๆ แต่มีการเข้าหาแบบเจาะจงตัวด้วย
อืม
แล้วกลโกงมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้อีกไหมครับ
มีค่ะ มีความซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลย บางเคสเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการหลอกลวงแบบอื่นด้วยนะคะ เช่น อาจจะเริ่มจากหลอกให้ทำภารกิจง่าย ๆ ก่อน พวกกดไลค์กดแชร์ หรือรับออเดอร์สินค้าปลอมๆ พอนิด ๆ หน่อย
ให้ตายใจก่อนว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ พอเหยื่อเริ่มได้เงินเล็กน้อย ก็จะชวนคุย ชวนทำบุญ หรือให้ทำภารกิจที่ต้องโอนเงินมากขึ้น หรือบางทีก็ใช้เรื่องทำบุญเนี่ยเป็นข้ออ้าง เพื่อจะขอข้อมูลส่วนตัวเราเพิ่มไปอีกค่ะ
พอจะมีตัวอย่างเคสจริง ๆ ให้ฟังไหมครับ จะได้เห็นภาพชัด
มีค่ะ มีเคสหนึ่งนะคะ ผู้เสียหายเนี่ยถูกชวนให้ทำบุญออนไลน์ โอนไป พันหกร้อย บาท พอโอนเสร็จปุ๊บ ปลายทางก็บอกว่าเออระบบมีปัญหายอดไม่เข้าบ้างละหรือบอกว่าเราโอนผิดบัญชีต้องโอนใหม่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายก็รู้ตัวว่าโดนหลอก
ๆ อ้าว เสียเงินฟรีไปเลย
ใช่ค่ะ และมีอีกรายหนึ่ง อันนี้หนักกว่าเดิมอีก คือโดนหลอกให้ร่วมทำบุญเพื่อลุ้นรับ iPhone ค่ะ พอหลงเชื่อโอนเงินทำบุญไป ก็มีข้อความมาบอกว่าคุณได้รางวัลจริง ๆ นะ แต่แต่ยังไม่จบค่ะ กลายเป็นว่าต้องโอนเงินเพิ่มอีก เป็นค่าดำเนินการบ้าง ค่าส่ง ค่าภาษี ค่าประกัน โดนไปเรื่อย ๆ เลย
โห แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ
สุดท้ายเสียเงินไปรวมๆหมื่นสามเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้ iPhone หรืออะไรกลับมาเลย
โห ฟังแล้วแย่เลยเลยนะครับ โดนหลอกซ้ำซ้อนจริง ๆ แล้วเอ่อที่น่ากังวลอีกเรื่องคือเรื่องเทคโนโลยีที่เอามาใช้ อย่าง Deepfake นี่มันมันร้ายแรงขนาดไหนครับ
เรื่อง Deepfake หรือ เอ ไอ ปลอมหน้านี่น่ากังวลมาก ๆ ค่ะ เพราะเทคโนโลยีมันไปไกลจริง ๆ มิจฉาชีพสามารถสร้างวิดีโอปลอมให้ดูเหมือนเป็นคนดัง ดารา หรือคนที่น่าเชื่อถือ อย่างที่คุณมาริโอหรือคุณบิลกินที่เคยมีข่าวถูกแอบอ้างอะค่ะ เอามาพูดชวนทำบุญ
ครับครับ
คือ เอ ไอ มันจะวิเคราะห์เสียง วิเคราะห์หน้าตา แล้วสร้างภาพใหม่ที่ขยับปากพูดตามสคริปต์ได้เลย การขยับปากท่าทางสีหน้าบางทีมันมันดูสมจริงมากนะคะ จนแทบแยกไม่ออกถ้าไม่สังเกตดีๆ จริง ๆ ซึ่งแบบนี้มันทำให้คนหลงเชื่อง่ายมากๆ เพราะเห็นเป็นคนที่ตัวเองชอบหรือไว้ใจไงคะ
โอ้โห หมายความว่าเห็นหน้าในวิดีโอก็ยังเชื่อไม่ได้แล้ว แบบนี้ต้องสังเกตยังไงดีครับ มีจุดไหนให้จับผิดได้บ้าง
ต้องจับ keyword สำคัญสำคัญค่ะ ถ้าเจอแคมเปญทำบุญออนไลน์แล้วมันพ่วงมากับลุ้นของรางวัลใหญ่ หรือการันตีได้เงินคืนเนี่ยให้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะว่าเสี่ยงมาก เพราะปกติการทำบุญคือการให้ไม่ได้หวังผลตอบแทนเป็นของหรือเงินกลับมาแบบนี้
จริงด้วยครับ
การเสนออะไรแบบนี้มันมักจะเป็นกลลวงค่ะ แล้วอีกอย่างคือมิจฉาชีพเขาปรับตัวเก่ง พอกลโกงเก่าๆ คนเริ่มรู้ทัน อย่างหลอกลงทุนหรือทำภารกิจรีวิว เขาก็หันมาใช้เรื่องการทำบุญ ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางความรู้สึกมาเป็นเครื่องมือใหม่ค่ะ
อืม
บางทียังใช้ร่วมกับเครื่องมือหลอกลวงอื่น ๆ ที่เคยมีเตือนภัยกันไปแล้วด้วยนะคะ เช่น การหลอกให้เปิดซองอั่งเปาในแอปกระเป๋าเงินออนไลน์ ที่แบบหลอกให้เราโอนค่าธรรมเนียมเล็กน้อยเพื่อจะรับซองเงินรางวัลใหญ่ แต่จริง ๆ ไม่มีอยู่จริง
เข้าใจเลยครับ แสดงว่ามิจฉาชีพที่เขาผสมผสานกลโกงเก่าๆ กับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็เอ่อหาช่องโหว่ทางความรู้สึกเรามากขึ้นเรื่อยๆเลย งั้นการทำบุญถึงจะเป็นเรื่องดีแต่พอมาเป็นออนไลน์นี่ต้องต้องมีสติต้องเช็คให้ดีๆเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ถ้าอยากทำบุญจริง ๆ นะคะ แนะนำว่าเลือกทำกับวัดหรือมูลนิธิ หรือองค์กรที่เรามั่นใจ น่าเชื่อถือจริง ๆ โดยตรงเลยจะดีที่สุดค่ะ ควรเช็คช่องทางบริจาคที่เป็นทางการของเขา เช่น เว็บไซต์หลัก หรือบัญชีธนาคารที่ประกาศเป็นทางการ ถ้าไม่แน่ใจหรือถ้าสะดวกนะคะ การเดินทางไปบริจาคด้วยตัวเองที่วัด หรือที่สำนักงานมูลนิธิเลยเนี่ยปลอดภัยที่สุดค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าหากพลาดไปแล้วตกเป็นเหยื่อแล้ว สิ่งสำคัญคือรีบตั้งสติค่ะ รวบรวมหลักฐานแล้วแจ้งเหตุทันทีเลยที่เบอร์โทรสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านก็ได้ค่ะ และที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใครก็ตามที่อ้างว่าจะช่วยตามเงินคืนให้ได้ทางออนไลน์เด็ดขาด ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกซ้ำเติมเราอีกทีค่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆ ครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยี Deepfake มันทำได้เนียนขนาดนี้ นอกเหนือจากเรื่องหลอกทำบุญแล้วเนี่ย มันอาจจะกระทบอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับทำให้เราอาจจะต้องตั้งคำถามกับความน่าเชื่อถือ ของการคุยกันเห็นหน้า หรือการยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอลในอนาคต ว่าเราจะเชื่อได้แค่ไหน การรู้เท่าทันการตรวจสอบข้อมูลดิจิตอลเลยกลายเป็นเรื่องที่เอ่อจำเป็นมากๆสำหรับทุกคนในยุคนี้จริง ๆ ครับ